สวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วกับผมนายติชนะอินทวิมล อ่าวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับ อ่า ในห้องผมนะ ในห้องผมมัน ยักษ์ใหญ่มันไม่ขายใจมีนี่ครับยักษ์ใหญ่แมงมุมมันไม่ใช่มีนี่ แต่ขี้ค้างคาวมันเต็มเม็ดไม่รู้ใจไม่รู้ไม่รู้ทำไรนักหน้าขี้ค้างคาว ค้างคาวเปรตนี้พอเราหยิกมันไปเลียวมันยังกลับมาเรา เราก็ไม่รู้ทำปลือกันว่ามัน ไอ้ยามันบรรยายไม่ถูกกับ ว่าเยาอะไรมันปลือ จุดที่ขี้ค้างคาวมันจบขี้กันตรงนั้นเดี๋ยวผมจะใต้เลย ซูมไม่ได้นะครับซูมไม่ได้เลย มันซูมไม่ได้เลยคิดว่าเพราะว่าค้างคาวมันมันยบป่านี้มันนอนมันยบบาไปนี่ อ๋อเสื้อของผมเนี่ยเสื้อผ้าของผมมันไม่ขายยังกันกลับมาเรื่องเกี่ยวกับเสื้อผ้าผม เล่นะครับ กองเนี่ยเป็นกองเหมือนกองขี้ม้า ซึ่งมาเสื้อของผมล่ะตรงนี้ล่ะ การอ่านภาษาไทยให้ถูกต้อง นะครับ การอ่านภาษาไทยให้ถูกต้องมันต้องใช้หลักภาษา อ่านะครับพอใจให้ทุกนะครับผมจะแบ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็น อ่าก่อนแปดนะครับเรียกว่าก่อนแปด แปดอะไรด้วยไม่รู้ อันเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ กลอนแปดนะครับกลอนแปด แม้มิได้เป็นดอกกุหลาบหอม ก็จงยอมเป็นเพียงละดาข้าว แม้มิได้เป็นจันทร์อันสกาว จงเป็นดาวดวงแจ่มอาเรมตา แม้มิได้เป็นหงส์ทนงศักดิ์ ก็จะรักเป็นโนรีที่สนานะครับ แม้มิได้เป็นนามแม่คงคานะครับ จงเป็นธาราใสที่ไล่เย็นนะโอเคนะ อ่าแม้มิได้เป็นมาลัย แม้มิได้เป็นมหาหิมาลัย จงพอใจจอมปลวกที่แลเห็นแม้มิได้เป็นวันจันทร์พระจันทร์เพ็ญ ก็จงเป็นวันแดมที่แจ่มจาง แม้มิได้เป็นตอนส้น แม้มิได้เป็นตอนส สนะระสุนไอ้ร้อน จงเป็นพง ตอนพงโอสะบัดไม่ขัดขวาง แม้มิได้เป็น นุชสุดสางไอ้ไรนุชสุดสางโอ้แม้มิได้เป็นนุชสุดสางจงเป็นนางที่มิ ใจไรความดี อันเป็นสิ่ง อันจะเป็นสิ่งใดไม่ประหลาดกำเนิดชาติดีซ้ำตามวิถีถืออัน ถือสันโดษบำเพ็ญให้เด่นดี ในสิ่งที่เราเป็นเช่นนั้นเทินนะครับ โอเคนะครับ ทัพละ ทัปนี ฆ่าคน อะไรไม่รู้ครับผมอ่านไม่ออก พอวันนี้ผม พอใจให้ทุกนะ ผมขอจบการสนทนาเป็นแค่นี้สวัสดีครับ